ชั้นเรียนอสังหาริมทรัพย์ เวิร์กช็อปไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่ดีสำหรับการเริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังมีค่าพอๆกันสำหรับมืออาชีพที่ช่ำชองชั้นเรียนจะช่วยเปิดหูเปิดตาของคุณสู่โอกาสที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน รักษาความได้เปรียบและแนะนำคุณให้รู้จักกับบุคคลที่มีความคิดคล้ายคลึงกันที่อาจทำหน้าที่เป็นหุ้นส่วนหรือที่ปรึกษาได้ในสักวันหนึ่ง การอ่าน คุณควรอ่านหนังสือพิมพ์หรือบล็อกอุตสาหกรรมที่เชื่อถือได้ทุกวันเพื่อค้นหาข่าวล่าสุดในโลกขององค์การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ สภาวะตลาดสามารถพลิกผันกฎหมายภาษีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และแนวโน้มอุตสาหกรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณไม่ต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งที่โชคร้ายขององค์การเป็นคนเดียวที่ไม่อยู่ในวง แหล่งข้อมูลที่ดีอีกประการหนึ่งคือหนังสือของฉัน Rich Woman ซึ่งเขียนขึ้นโดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนหญิง กระโดดเข้ามา คุณสามารถอ่านและเข้าชั้นเรียนได้จนกว่าวัวจะกลับบ้าน แต่ในบางจุดคุณต้องลงมือทำและลงทุนเพียงเล็กน้อย การทำเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างแท้จริง ใช่คุณจะทำผิดพลาดเล็กน้อยและใช่คุณอาจนอนไม่หลับในช่วงเริ่มต้น แต่ด้วยเวลาและการศึกษาต่อเนื่อง คุณจะได้รับความมั่นใจประสบการณ์ความสำเร็จและเพิ่มผลงานของคุณ